โอเคพี่เมย์วันเกิดเป็นไงบ้างคะที่จัดปาร์ตี้กันตอนคืน
ก็เป็นเซอร์ไพรส์กับของสารวัตรโจ้เขาค่ะ ก็ไม่ไม่รู้แต่รู้แหละ รู้นิดนึงว่าต้องมีเซอร์ไพรส์แน่ๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ไม่คิดว่าจะเอามุกเดิมมาใช้ <laughs> ก็เพื่อนๆมากันเยอะแยะเลยค่ะ
มีของขวัญอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ของขวัญมีค่ะมีค่ะ
บอกได้ไหมคะ
ของใช้ค่ะ
คืออะไรอะคะพี่เมย์
พอเขาเก็บไว้ดีกว่า
คือเราอยากได้เองหรือเขาอยากให้คะ
เขาอยากให้เองมาก
น่าจะได้เห็นพี่เมย์โชว์ตามงานอะไรอย่างนี้ป่ะครับของใช้
น่าจะเห็นนะคะ แต่เขาไม่บอกว่าเป็นอะไรละกัน
เป็นอะไรคะเครื่องประดับหรือว่าอะไรยังไงคะ
ก็เป็นของใช้ด้วยเป็นเครื่องประดับด้วย
ต้องหูปะคะ
ไม่บอกละค่ะ
แหวนป่ะคะ
แหวนหรือเปล่า
อะไรนะคะ
แหวน
แหวนเคยให้แล้วค่ะ
กระเป๋าเดาไม่ได้
ไม่บอกแล้วดีกว่า
อันนี้มูลค่ามูลค่า
มูลค่า
มูลค่าไม่รู้ต้องถามเขาค่ะ
แล้วมีช็อตคุกเข่าแต่งเออแต่งงานเลย
ขอดภูเขาไม่มีแล้วค่ะ
เขามีแบบเซอร์ไพรส์อะไรอีกไหมวันนี้ไหมพี่
เขาเป็นคนชอบเซอร์ไพรส์ค่ะ ก็จะมีอยู่เรื่อยๆ แล้วเขาก็จะเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองจะคอยถามว่า เอ้ยเซอร์ไพรส์ไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเป็นคนที่เวลาเวลาเจออะไรเซอร์ไพรส์แล้วจะน่าจะอึ้งมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเซอร์ไพรส์ไหมคะหรือว่ารู้อยู่แล้ว
เขาเป็นคนทำอะไรไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ ก็แต่ก็เซอร์ไพรส์ก็ดีใจในความพยายามของเขา
พี่คะกับของขวัญเนี่ยค่ะคือเป็นสิ่งที่พี่อยากได้อยู่แล้วแล้วสารวัตรโจ้หรือ
และท่านต่อไปนะคะเป็นแขกผู้กิตติมศักดิ์ของเรานะคะคุณ
ไม่ได้อยากได้อยู่แล้วแต่เขาอยากให้มากกว่า
เพื่อนคนอื่นให้อะไรคะเกิด
เตือนใจเตชะรัตนประเสริฐรองประธาน
คนอื่นในแก๊งเพื่อนๆให้อะไร
เพื่อนๆเหรอคะ
บริษัทสหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดวันนี้นะคะควงคู่มากับ
มีหลายอย่าง แต่ปีนี้รู้สึกจะมีแบบชาแนลเยอะกับ Jo Malone เยอะมากค่ะ
คุณปิติ
เห็นบอกว่าเซอร์ไพรส์ครั้งนี้เตรียมงานมานานมากเป็นเดือน
สิทธิอำนวยนะคะ
จริงเหรอคะ
กรรมการบริหารธนาคารกรุงเทพค่ะ
ไม่ทราบเหมือนกัน
รู้สึกยังไงบ้างเพราะเขาค่อนข้างจะใส่ใจเรา
จะสังเกตได้นะคะว่าวันนี้นะคะเรามีตั้งแต่ผู้มีเกียรติ
เขาก็อยากจะเอาชนะใจเรา เราก็อยากเอาชนะใจทุกคนนะคะก็
ทั้งสายของบันเทิงสายของธุรกิจการเงินนะคะแล้วก็
ก็ให้โอกาสเขาเนาะก็เขาก็น่ารักดีค่ะ
พี่เมย์ได้ขอพรอะไรเป็นพิเศษไหมคะปีนี้อยากได้อะไร
สายของนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้
อยากจริงๆมีหมดทุกอย่างแล้ว
เราในฐานะที่เป็นคนไทย
อยากให้ คนรอบข้างมีความสุขพ่อแม่สุขภาพแข็งแรงแล้วก็อยากให้เราแบบ
อยู่ภายใต้ผืนแผ่นดินไทยร่วมกัน มีพระมหากษัตริย์พระองค์เดียวกันนะคะควรจะภาคภูมิใจ
มีแต่คนรักเรา แล้วก็อยู่อย่างนี้ไปนาน
ใน
พี่เมย์แต่มันมีข่าวว่าวันนั้นพี่เมย์ cancel งานรับอะไร
มหากาพย์แห่งตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ
ๆ
เพื่อที่จัดงานวัน
ตั้งแต่ภาคที่หนึ่งจนถึงภาคที่ห้านะคะซึ่งเป็นการเล่าเรื่องราวในฐานะที่บูรพมหากษัตริย์นั้นนะคะได้ทำการสู้รบเพื่อรักษา
ไม่ค่ะยังตอนเช้ายังไปเดินแบบ ที่กฟผอยู่ จริงๆแล้วเขาเซอร์ไพรส์วันคืนคืนวันที่ยี่สิบเอ็ด แต่เราเกิดยี่สิบสอง รับงานวันศุกร์
คือไม่ได้มีแบบยกเลิกงาน
ไว้ซึ่งแผ่นดินไทยให้พวกเราลูกหลานคนไทยได้มีแผ่นดินอยู่
ไม่มีไม่มี ยังรับงานอยู่ค่ะ